ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ AR Go Live นะครับประจำวันที่ 15 นะครับกุมภาพันธ์นะครับ ก็ราคาทองคำปรับตัวลงมาอย่างเรื่อยๆนะครับนะตามคาดการณ์นะเนาะ นะครับก็มันหมดแรงแล้วนะครับมีเริ่มมีการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังเริ่มชะลอนะครับแต่ว่าคราวนี้มันจะมี
ครับ
ข่าวหรือประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะฮะเพื่อที่ทางต่อราคาต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องแชมป์พูดถึงเรื่องของพื้นฐานก่อนนิดนึงครับ
ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ตลาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น sideway แล้วก็ sideway down ด้วย เพราะมันทำ low ลงมาเรื่อยๆ ส่วนประเด็นข่าวมีอะไรก็อย่างที่ตอนก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นมาว่าเขาลุ้นกันว่าไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อ มันจะลดลงแล้วทางเฟดเขาจะชะลอดอกเบี้ย ซึ่งเฟดเขาก็ย้ำว่าถึงเงินเฟ้อมันจะลดลงมาจริงๆแล้ว แต่เขาก็ยังต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่เพื่อให้มันไปถึงเป้า 2% แล้วทีเนี้ยพอเวลามันมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเงินเฟ้อเนี่ยอย่างเมื่อวาน ที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าตัวเลขเงินเฟ้อ
อืม
มันก็ชะลอตัวจริงแหละ
เป็นไงบ้าง
เพียงแต่มันสูงกว่าที่เขาคาดการไว้
อืม
ซึ่งถ้ามันสูงกว่าที่เขาคาดการไว้นั่นก็หมายความว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขายังมีโอกาส ที่จะขึ้นดอกเบี้ยแรงๆต่อไปได้อยู่นั่นหมายความว่าในครั้งหน้าเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ชะลอดอกเบี้ยลงอีกเป็นครั้งที่2ต่อเนื่องกันนะครับเอ้ยครั้งที่3สิเพราะเขาชะลอไปเมื่อธันวาครั้งแรกแล้วก็เมื่อต้นเดือนกุมภาครั้งที่2 ทีเนี้ยครั้งที่3น่าจะยังไม่มาถึงในการประชุมครั้งหน้านี้ถ้าอัตราเงินเฟ้อมันยังสูงกว่าที่คาดการอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันเคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์นะครับในกรอบแคบๆด้วยนะครับและก็ที่สำคัญเมื่อสักวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมันมีตัวเลขเงินเฟ้อที่ปรับปรุงใหม่ของอันนี้เป็นยอดของเมื่อเดือนธันวานะครับจากที่ลบ
อืม อืม อืม
0.1 กลายมาเป็นบวก 0.1 เฉยเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะกดดันราคาทองคำลงมามากๆเลย
อืม
นะครับเพราะมันก็เปิดโอกาสให้เฟดเขาอัดดอกเบี้ยแรงๆต่อไปได้อยู่นะครับเขาก็พูดมาตลอดว่าเป้าหมายของเขาในปีนี้แน่ๆเขาต้องเอาเงินเฟ้อให้ลงมาถึง 2% ให้ได้ นะครับดังนั้นก็คงไม่มีการชะลอดอกเบี้ยในเร็วๆนี้แน่นอนถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันยังสูงอยู่นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะแย่งเม็ดเงินจากตลาดทองคำไปก็ไปพวกพันธบัตรไปดอลลาร์ไปอย่างอื่นแทนนะครับแต่ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็มีความน่าสนใจน้อยลงนะครับเพราะเงินเฟ้อมันก็ลดลงแล้วลดดอกก็เพิ่มขึ้นด้วยเราจะมาลุ้นกับทองคำทำไมอ่ะไปซื้อพันธบัตรดีกว่าไหมถือเฉยๆก็ได้ตังค์
อืม อืม
นะครับในขณะที่ทองคำมันถือเฉยๆไม่ได้มันต้องซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับไม่งั้นคุณก็ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
อืมอืม
ส่วนอันนี้ก็เป็นกราฟที่เราเปิดมาให้เห็นบ่อยๆนะว่าเป็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐนะครับลบด้วยอัตราเงินเฟ้อจะเห็นว่าตอนนี้ พุ่งมาอยู่เหนือ 1.5 แล้วนั่นคือคุณไม่ต้องทำอะไรอ่ะคุณถือพันธบัตรอเมริกาไว้คุณได้ดอก 1.5 ต่อปีแน่ๆนะครับในขณะที่ทองคำคุณต้องมาลุ้นนะครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแน่นอนเงินมันก็ไหลมาเข้าพันธบัตรเรื่อยๆ
อืม
นะครับแต่ถามว่าเงินเฟ้อจะลงมาตามที่เฟด ตั้งใจไว้หรือไม่อันนี้ก็มีข่าวรัสเซียเข้ามาช่วยดันไว้เหมือนกันนะครับก็ เป็นเรื่องของน้ำมันนะครับ
อืมเรื่องน้ำมันครับ
อันนี้รัสเซียเขาบอกว่าเขาจะลดกำลังการผลิตลง 500,000 บาร์เรลต่อวันหรือคิดเป็น 5% ของกำลังการผลิตทั้งหมดนะครับก็เป็นไปได้ว่าราคาน้ำมันก็คงไม่ลงถ้าราคาน้ำมันไม่ลงเงินเฟ้อก็น่าจะลงยาก นะครับ
อื
เพราะมันก็เป็นต้นทุนใน
ม
เรียกว่าอะไรอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เลย
อืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งหรือสินค้าที่มันผลิตจากปิโตรเลียมทั้งหลายแหล่นะพลาสติกอะไรก็มาจากน้ำมันทั้งนั้น
อืม
นะครับก็เป็นไปได้ว่าจะทำให้เงินเฟ้อโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปเนี่ยน่าจะเหนื่อยหน่อย นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะช่วยยันราคาทองคำไม่ให้ลงมากนัก นะแต่ขณะเดียวกันอย่างที่บอกมันก็มีเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางไม่ว่าจะฝั่งเฟดของสหรัฐหรือ
อืม
ECB นะครับคอยกดลงมาดังนั้นราคาทองคำต้องบอกว่า sideway แน่ๆแต่น่าจะเป็น sideway down แล้ว
อืม
เพราะ demand ของทองคำจริงๆมันมาจากเงินเฟ้อถ้าเงินเฟ้อลดลงคนก็สนใจทองคำน้อยลง
อืม
อันนี้ก็ต้องเป็นภาพในเรียกว่าอะไรอันนี้เป็นภาพในระยะยาวนะส่วนในภาพระยะสั้นเนี่ยมองว่ายัง sideway เล่นรอบได้อยู่แต่ในระยะยาวน่าจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่สำหรับทองคำนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น dollar index นะครับก็อย่างที่เห็นหลังจากที่ลงมานานนะครับสุดท้ายก็พอเฟดเขาชะลอดอกตามคาดแล้วไงต่อก็จบแล้วก็เก็งมานานเก็งมานานมันก็เมื่อยนะ <laughs> คลาย
อืม
เราต้องคลายกันบ้างนะก็เนี่ยใคร short แล้วเขาก็ซื้อกลับนะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นแท่งหลังจากวัน ต้นเดือนกุมภานะครับที่เฟดเขาชะลอดอกตามคาดเสร็จแล้วก็ take profit กันก็ดันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าดอลลาร์ กลับขึ้นมาแข็งอีกครั้งแปลว่าทองก็ต้องลง
อืมอืม
นะแต่ทองโลกลงทองไทยคงลงยากครับเพราะเนี่ยดอลลาร์แข็งบาทเราก็ต้องอ่อนก็พุ่งจากเนี่ย3 3มา3 4ในสัปดาห์เดียวเลยมั้งเนี่ย
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยจะทำให้ทองคำแท่งในประเทศเราลงยากนะครับก็เหมือนเดิม sideway ในกรอบประมาณผมว่า 30,500 ถึง 29,500 เนี่ยผมว่า วิ่งอยู่ในนี้แหละจนถึงปลายปี นะครับก็ จริงๆเมื่ออยู่ในกรอบประมาณนี้มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วนะก็เนี่ยก็ต้องซื้อขายซื้อขายในกรอบนี้ฮะใครเป็นร้านทองผมว่า เราซื้อขายทองในลักษณะนี้ด้วยผมว่าน่าจะได้มากกว่าขายให้พวกลูกค้าทั่วๆไปอีก
อืม
นะครับนะฮะก็ต้องใช้กลยุทธ์แบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับสำหรับมุมมองทอง
อืม
ส่วนประเด็นข่าวก็คืนนี้จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเอฟเฟกต์รุนแรงเท่าไหร่นะครับเพราะตัวเลข CPI มันมาเมื่อวานแล้วนะครับแต่ก็อาจจะมีแบบเกี่ยวหน่อยๆนะอย่างผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน คือวันพฤหัสนี้แต่อย่างที่ผมว่าไว้มันน่าจะ sideway ในกรอบประมาณไม่เกินสัก30เหรียญ นะฮะต่อให้เป็นข่าวดีกับทองยังไงมันก็ขึ้นไปเดี๋ยวก็โดนเฟดขึ้นตบกลับลงมาก็แนะนำว่าแบ่งเงินแล้วก็ซื้อขายในกรอบดีกว่า ครับ ก็เดี๋ยวไปดูกราฟจะเห็นชัดอ่าฮะ
ครับผมยัง โดนกดดันอยู่เนาะยังโดยรวมๆนะครับข่าวเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ยังโดนกดดันอยู่นะครับจากเรื่องของเฟดนะครับ
ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกราฟเลยนะครับ มาดูเรื่องกราฟกันเลยเนาะโอเคครับจะเห็นนะครับนี่กราฟราย daily นะครับ
ครับ
จากที่เราคุยกันไปเมื่อ เราก็คุยไปหลายทีแล้วเนาะนะครับตัวราคานะครับก็มันเกิดจากการที่ราคาปรับตัวขึ้นแต่ว่าตัวเทคนิคนะครับ
ครับ
RSI มัน divergence ลงมานะ bearish divergence ปุ๊บแล้วก็ take นะครับอย่าง
ครับ
take ปุ๊บเนี่ยโอเค ตอนนี้ผมยังคิดว่ามันยังลงได้อีก นะยังลงได้อีกเราคุยกันแล้วนะว่าต้องมีพวก
ครับ
1,800 เลยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือเราคุยกันว่า 1,800 นะถึงจะเป็นแนวที่แบบ
น่า
ค่อยคุยกัน
ครับ
นะครับคือว่าผมคิดว่าน่าจะต้องลงไปอย่างนั้นเพราะว่า indicator ที่ลงอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องลงมาด้านล่างนะฮะเราคุยตรงนี้หลายรอบแล้ว นะครับมันลงมาแรงๆมันต้องมาตั้งฐานด้านล่างก่อนนะครับนะต้องด้านล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องทำ bullish divergence กลับขึ้นไปด้วยนะครับ bullish divergence หมายถึงว่า ตัวราคาทองคำเนี่ย นะครับตัวราคาทองคำลงนะแต่ว่าตัวกราฟตัว
อืม
indicator ไม่ลงแล้วแบบนี้นะครับก็จะกลับขึ้นไม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีเห็นสัญญาณอะไรเพราะนั้นเลยคือมันทิ่มลงอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ผมมองว่ามันยังลงได้อีกนะครับ
ครับ
ปกติเราจะไม่ค่อยแนะนำที่แบบลักษณะแบบนี้นะแต่ช่วงนี้เราแนะนำแบบระวังเลยนะครับระวังก็คือถอยอะเวลา เราจะซื้อถอยอย่างเดียวนะครับถ้าราคาไม่ลงเร็วๆเราไม่ซื้อนะครับก็คือ
ครับ
สำหรับเล่นหน้าซื้อนะครับนะบาทตอนนี้ถามว่าอ่อนไหมอ่อนเยอะนะครับอ่อนแบบอ่อนแบบ34มัน 32.5 หรือไงครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแต่ว่าสัปดาห์นี้คือ34
ครับ อืม
อ่อนค่าขึ้นมาเร็วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เท่ากับ ราคาทองคำโลกที่ปรับตัวลงผมก็เลยจะบอกว่า
ฮะ
เวลาจะเข้าซื้อเก็งกำไรต้องรอลงแรงๆเท่านั้นนะครับ แรงแบบชนิด20-30 เหรียญน่ะเราค่อยเข้าซื้อนะครับเราค่อยเข้าซื้อต้องอย่างนั้นเลยไม่ใช่ลง
อืม ครับ
2-3 เหรียญแล้วซื้ออะไรเงี้ยคือต้องตุ้มลงมาเลยนะครับซื้อปุ๊บดีดปุ๊บทำอะไร
ครับ อืม
นะครับ ก็จริงๆก็คงต้องแม้ว่าเป็นตลาดขาลงนะแต่ผมก็ยังคงแนะนำน่าซื้อนะ
อืม
น่าซื้อมาถึงเล่นน่าซื้อนะครับแต่ว่า speculative buy นะครับ ก็คือรอให้ราคาลงมาแรงนะครับถ้าผมดูทำ indicator เนี่ย มันน่าจะแบบมี 1,800 นะครับ
อืม
น่าจะมี 1,800 ต้องน่าจะลงมาได้อย่างนั้น
ครับ
นะครับ ตัวนี้ยังเนี่ยผมยังดูแล้วไม่มี indicator ตัวไหนที่เป็นนี่ราย4ชั่วโมงนะครับโหมันน่าแบบ
อีกสักปืดหนึ่งอ่ะ
ผมว่ามีเปอร์หนึ่งอะครับผมว่ามันลงอะผมว่าใครเล่นอยู่ก็แบบ
<laughs>
trader ไม่กล้าซื้อแล้วกันตอนนี้นะครับก็ต้องเปรี้ยงลงมาก่อนเพราะมัน
อ่า ครับ
แหมมันด้วยข่าวด้วยอะไรด้วยก็กดดันนะคนก็
ครับ
แล้วคนเนี่ยติดนะตอนนี้ราคาเนี่ยนะครับติดสูงนะเพราะว่าขายไม่ทันนะครับมันลงเร็วมากนะครับตอนนี้ลงเป็นจะเป็น100เหรียญนะครับที่
ครับ ครับ
ลงมาเร็วๆนะครับก็โอเคคือเบื้องต้นผมยังไม่ แนะนำซื้อแถวๆตรงนี้นะครับถ้าจะซื้อนู่นเลยครับก็
ตั้งรอ800
ตรงไปคือมันก็จะมีตรงนี้ครับแนวที่เราคุยกันก็คือ30เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็
30 ครับ
1,800 เลยนะครับ
ครับ
นะลงมาแถว 1,800 เลยแนวแบบกลมๆเขาแถว 1,800 ถ้าไม่ได้ราคาแถวนี้ผม
ครับ
ว่ารอก่อนดีกว่านะครับคือต้องเปรี้ยงออกมา
ครับ
1,800 หรือหลุด 1,800 ไปเลยอย่างเงี้ยค่อยซื้อแล้วมันจะดีดครับ
อ่า ครับ
มันจะมีเกิดการ oversold ขึ้นทั้งราย4ชั่วโมงแล้วก็ราย daily ด้วยนะครับมันจะเปรี้ยงออกมานะครับเกิดภาวะ
อ่าครับ
oversold ส่วนเวลาจะซื้อต้องซื้อ RSI ที่อยู่แถวนี้นะครับ
ครับ
นะก็คือแถว30เนี่ยลงมาแถวนี้มันปัจจุบันเนี่ยซื้อนี่มันยังไม่ได้หรอกครับมันต้อง จิ้มลงมาเลยนะครับ
อืม
ถึงจะมี probability เนาะที่จะดี
อืม
แล้วก็ทำอะไร โอเคถ้างั้นเบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม
สัปดาห์หน้าอีกทีนะครับนะแล้วระหว่างวันก็ทุกวันเนาะนะครับน้องแชมป์ก็มีนะครับ
ครับ
โชว์แล้วมีทั้ง TikTok เลยไหม
มีก็ถ้าใครเล่นรายวันก็ตามดูได้นะฮะ
ตามดูได้เลยนะครับน้องแชมป์นี่ข่าวทุกวันอยู่แล้ว
ครับ อ่าครับ
นะครับตามสถานการณ์ตลอดเวลา
ครับ
โอเคครับต้องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันอีกครั้งสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ